พามาดูกับดักอันนี้กันครับ กับดักพังพอนเนาะ บวงเนาะพี่น้อง ติดไว้แค่ประมาณเท่านี้เนาะ สามนิ้วพี่น้อง พังพอนไม่ลอดเข้าไป คลองบวงนี่พอดีเนาะ สลักตัวนี้ก็อีหลุดเนาะพี่น้องเวลาพังพอนวิ่งดึงไปเนาะ ขันหลังตัวนี้ก็ดีขึ้นไปเนาะพี่น้อง นี่คือข้างในเนาะพี่น้อง ข้างในผมใช้เป็นอันนี้เนาะเป็นไข่เนาะ ไข่ไก่ล่อไว้ หมดเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง รอบๆข้างก็ ใส่เป็นอันนี้เนาะจะเป็นไม้เนาะพี่น้อง ตอกไปเนาะ ตอกอ้อมไปเลยพี่น้อง บอกให้มันเข้าไปได้เนาะครับ ผมก็ขี้หญ้านี่ ปิดไว้ ให้มันเข้าได้ห่างเดียว ทำเลเป็น ตามห้วยเนาะพี่น้อง ห้วยก็ลึกอย่างเนาะพี่น้องต้องระวัง เดี๋ยวผมกับไอ้นี่แล้วเนาะ ผมอีกเก็บออกแล้วเนาะพี่น้อง ผมมาซาหิต ให้พี่น้องเบิ่งว่าอันนี้ซื่อๆเนาะ รูปแบบมันเนาะ ดักแบบนี้แบบใดสะใดก็ได้ตัวเนาะพี่น้องแต่ผมอีบ่ดักมันเนาะ พังพอนผมอีปล่อยให้มันกินงูกินหยังไปตามส่วนเนาะ ฝากกด ไลค์กดติดตามไว้ครับ